ครับผมจ๊ะเอ๋มือหนึ่ง อันนี้จะมาเปลี่ยนปั๊มแรงดันปั๊มพ่นยาแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ สิบจุดห้า บาร์ ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบแปดบาท มาดูกัน เปลี่ยนไม่นานครับเปลี่ยนไม่นานเปลี่ยนแป๊บเดียว ยังไม่แกะเลยมาใหม่ๆ จะไม่มี pressure switch นะครับ สวิตช์แรงตัดแรงดันต้องเอาตัวเก่ามาใส่ เดี๋ยวแกะเดี๋ยวแกะก่อน ยังไม่ได้แกะดูเลย แกะดูกันจะจะชัดๆเลย สิบจุดห้า บาร์ครับสิบบาร์กว่า สิบบาร์ครึ่ง ตัวเดิมหกบาร์ หกเจ็ดบาร์ จะแรงไหม เปลี่ยนเสร็จจะลองให้ดู ไม่ถึงสองร้อยครับราคาไม่ถึงสองร้อย มาใหม่ๆหมัดๆเครื่องนี้จำได้นะครับที่ผมล้างไป เจ้าของว่าเจ้าของว่ายังไม่เปลี่ยนใช้ไปก่อนนะงั้น ไปใช้ได้สองอาทิตย์ครับใช้สองอาทิตย์แล้วก็เก็บไว้สองอาทิตย์ อาทิตย์ที่สามจะมาใช้ ไม่ออกครับติดอีกครับเจ้าของเขาเลยว่าให้เปลี่ยนซื้อมาเปลี่ยนให้ใหม่เลย เอาแรงกว่าเดิมอีกนี่ครับ ดูสเปค สามจุดศูนย์ แอมป์ นี่ครับ สิบจุดห้า บาร์ เดี๋ยวดู สิบสองโวลต์ ใช้ไฟตั้งแต่เก้าโวลต์ขึ้นไปนะครับทำงานเก้าโวลต์ขึ้นไป หกลิตร หกลิตรต่อนาทีครับ หกลิตรหก หกลิตรต่อนาทีสเปคครับดูสเปคให้ดูสเปคนะครับ หกลิตรต่อนาทีตัวนี้ บางคนยังไม่รู้ ว่าดูตรงไหน นี่ครับ นี่บาร์ครับ สิบจุดห้า บาร์ สิบจุดห้า บาร์ หรือหรือว่า พี เอส พี เอส แอล หนึ่งร้อยห้าสิบ หกจุด หก ลิตรเนี่ยนี่หกลิตรครับตัวนี้หกลิตรต่อนาที แรงดันไฟสิบสองโวลต์เริ่มทำงานเก้าโวลต์ขึ้นนะครับเก้าโวลต์ขึ้นทำงาน จะมาลองดู จะมาเปลี่ยนให้ดู เปลี่ยนให้ดูแต่เริ่มเลยครับจะจะเลยบางคนจะซื้อมาเปลี่ยน เปลี่ยนยังไง บางคนจะสั่งมาเปลี่ยนเปลี่ยนเอง ดูวิธีการเปลี่ยน ตัวนี้ไม่มี ถามเขาแล้วไม่มี pressure switch ครับไม่ตัดไม่ตัดเอง เดี๋ยวต้องแกะดูตรงนี้ ตรงหัวมันนี้ สีแดงบวก สีน้ำเงินลบมีมีบอกครับมีบอก มีใบ มีใบคู่มือบอกด้วยนะครับใบคู่มือบอกด้วย นี่ ตัวนี้ ใบคู่มือ นี่ครับ สิบจุดห้า บาร์ เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ดู เดี๋ยวจะดู pressure switch เดี๋ยวถอดตัวถอดตัวนี้ออกมาก่อนถอดตัวเก่าก่อน เจ้าของเจ้าของเขาไปใช้ได้สองอาทิตย์ครับใช้ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็หยุดไว้ไม่ได้ใช้งานสองอาทิตย์ อาทิตย์ที่สามจะเอามาใช้ <laughs> เหมือนเดิมครับติดสนิมอีก ต้องได้เปลี่ยนใหม่ครับต้องได้เปลี่ยน ต้องได้เปลี่ยนอย่างเดียว ของว่าเอาแรงกว่าเดิมเลย <laughs> ราคาก็ไม่แพงครับไม่ถึงสองร้อย ร้อยแปดสิบแปดบาท ไม่แพง ถ้าของใครเสียของใครพังก็เปลี่ยนตามนี้ครับทำตามนี้เลย ต้องถอด pressure switch ตัวเดิมครับที่หัวที่หัวมาใส่ตัวนี้ ไม่งั้นมันมันไม่ตัดตัดเองอัตโนมัติครับไม่ตัดเอง เพราะตัวนี้ไม่มีถามถามเขาแล้วว่าไม่มี ไม่มี pressure switch ตัดอัตโนมัติ เดี๋ยว เราต้องถอดน็อตก่อน ถอดน็อตก่อน ถอดน็อตก่อนเดี๋ยวจะหยุดไว้ก่อนเดี๋ยวจะนานครับเดี๋ยวจะนาน ครับถอดออกมาแล้ว ดู ตัวนี้มีขายางให้ครบนะครับ ขายางให้ครบ เอาถอดเฉพาะ pressure switch เปลี่ยนไม่ยากครับมีแค่ไขควงกับ เทปพันสายไฟ มีเทปก็ใส่ท่อหดได้ครับ ตัวนี้ใส่ท่อหด จำเฉพาะสายครับสาย สีแดง สีเขียวเหมือนกันครับสีแดงกับแดงเขียวกับเขียว นะครับ สายตัวนี้สีดำครับสีดำจะมีสีดำ สีดำ สีแดง แดงกับแดงแค่นี้ครับจำง่ายๆ ดูดูแบบละเอียดเลยครับให้ถอดโดดถอดให้ดูแบบละเอียดเลยนะครับ มีเสียงเด็กๆแทรกนะครับว่าลูกหลานเล่น ลูกหลานเล่นกัน แบตเตอรี่เอาออกก่อนเลย มาอีกแล้ว แบตเตอรี่ก็มีสายบอกครับแดงบวกดำลบจำไม่ยากครับจำไม่ง่าย ครับก็ <laughs> เวลาซ่อมลูกค้าจะ <laughs> ลูกค้าจะมามาบ่อยครับ ลูกค้าจะมาบ่อยเวลาซ่อมเครื่อง จะมีเสียงเด็กๆครับรบกวนก็ไม่ว่ากันนะครับรำคาญบ้างเสียงเด็กแทรก จะไล่ไปที่อื่นก็ไม่ได้โรงเรียนยังไม่เปิดครับไล่ที่อื่นเนี่ยตกน้ำตกท่า น้ำเต็มคลองหมด ก็เลยให้อยู่บ้าน เดี๋ยว ไปตกน้ำตกท่าไปเล่นที่อื่น มีสาย ล็อก สองฝั่งนะครับล็อกสองฝั่งคลายออก ครับ มีตัวล็อกสองฝั่ง เดี๋ยวถอด pressure switch ออกมาก่อน ต้องต่อ pressure switch ใหม่ สิบบาท ตัวนี้ถอดออกมาแล้วนี่ครับ สวิตช์ตัดต่ออัตโนมัติ ตัวนี้ นี้จะต้องได้ต่อไหม ไป เดี๋ยวจะถอดตัวนี้ให้ดู ตัวใหม่ตัวใหม่ ว่าไม่มีสวิตช์สอบถามแล้ว อ่า มาอีกแล้ว อ่าจะถอดดูตัวตัวใหม่จะมีไหมถามเขาว่าไม่มี อ้าว ก็มีนี่ครับ สวิตช์แรงดันมีครับตัดอัตโนมัติ <laughs> ผมถามทางร้านแล้วทางร้านบอกว่าไม่มีอ้าว สรุปไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแปลงอะไรเลยครับไม่ต้องแปลง ปกติปกติจะไม่มีตัวนี้ครับไม่ถ้ามีตัวนี้ก็ต่อตรงนี้ครับต่อสายตรงนี้เลย ลูกค้ามา อ่ะครับก็ดีไป <laughs> ไม่ต้องไปตัดต่อถ้าไม่มีครับอ่าปกติตัวนี้จะไม่มีใช่ไหม จะมีจะมีเฉพาะแบบนี้ ปกติ บางร้านจะไม่มีตัวนี้มาให้แล้วก็ ซื้อตัวนี้มาใส่ก็ได้ครับซื้อมาใส่ ถ้าใครไม่มีครับตัวแบบนี้ดูเอา เดี๋ยวต่อสองเส้นนี้ ต่อสองเส้นนี้เลยปกติสองเส้นนี้มันมันจะต่อตรงกันครับต่อตรงกัน นี่จะให้ผ่านสวิตช์ครับถ้าแรงดันขึ้นมันก็จะเนี่ยครับตัดครับ นี่ครับตัดต่อ
ซื้อของ เอ๋น้องหวานหมดนะ สิบบาท
ครับก็ขาดตอนขายของ สรุปสรุป มีครับมี สวิตช์แรงดันเนี่ยเดี๋ยวดึงให้ดูเลย นี่ครับ ตัดต่ออัตโนมัติ คล้ายๆสวิตช์หม้อหุงข้าวครับ นี่ครับให้ดูจะๆเลยนี่แผ่นไดอะเฟรมจะดันขึ้นมาครับเวลาแรงดันเยอะดันขึ้นมาดันขึ้นมาแตะสวิตช์ตัวนี้หลักการทำงานนะ <laughs> อธิบายให้ดูด้วย นี่แผ่นข้างในครับจะดันขึ้นมาแตะตัวนี้ก็จะตัดนะครับ เวลาแรงดันลดมันก็จะ นี่ต่อกันครับทำงานนะครับ ตัดต่ออัตโนมัติสรุปมีครับ ผมถามทางร้าน <laughs> ทางร้านบอกว่าไม่มีนะ มาแกะดูมี สรุปมีครับมีมีมีไม่ต้องได้ต่อให้ยุ่งยากต่อเฉพาะสายดำสายแดง ที่เราแกะออกมาแค่นั้นครับประกอบขึ้น ก็ประกอบขึ้นเหมือนเดิมครับประกอบกับขึ้นเหมือนเดิม โชคดีโชคดี <laughs> มีสวิตช์ ก็ประกอบเข้าเหมือนเดิม ผมก็ว่าอยู่ แกะออกมาปกติถ้าเป็นลักษณะนี้จะมีสวิตช์นะครับ ลักษณะมีตัวยาวอย่างนี้ ถ้าไม่มีจะเป็นแบบนี้เลยครับ ตัวครอบตัวครอบจะไม่เป็นแบบนี้ไม่มีตัวนี้ ตัวครอบจะเป็นเหลี่ยมเลยครับเป็นเหลี่ยม ไม่มียาวๆกว่านี้ครอบมาแค่นี้ เออ ที่ซื้อมาครับที่ซื้อมาเปลี่ยนให้ลูกค้าเอาตัวเดิมใส่ครับ ต้องถอดตัวเดิมใส่ อ่าครับก็ ถอดเอาท่อตัวเดิมเนี่ยตัวเดิมนะครับถอดออกมาแล้ว ใส่ตัวใหม่แล้ว ประกอบใส่ก็เสร็จครับต่อสายก็เสร็จนะครับ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งเข้าครับ ไม่ต้องหมุนแน่นเท่าไหร่ก็ได้ครับแต่ฝั่งออกครับฝั่งออกฝั่งนี้ ฝั่งออก ต้องหมุนแน่นๆนะครับฝั่งออกเดี๋ยวรั่ว แรงดันครับจะเป็นแรงดันฝั่งแรงดัน ฝั่งน้ำเข้าหมุนพอตึงๆก็พอแล้วครับ เดี๋ยวประกอบเข้าไป เรียบร้อยครับ จัดขาให้มันตรง ครับเข้าล็อก แล้วก็หมุนล็อกก็เสร็จครับหมุนล็อกก็เสร็จ เนี่ยครับเปลี่ยนง่ายๆครับก็ต่อสายแค่นี้ ต่อสายที่เราแกะออก อยากจะหมุนล็อกก่อนเราจะลองให้ดูด้วยแรงไหม สิบจุดห้า สิบจุดห้า กับหกกับเจ็ดเดิมๆครับที่มากับส่วนมากจะจะห้าบาร์ขึ้นนะครับที่มากับเครื่องส่วนมากจะห้าบาร์จะไม่เกินเจ็ดบาร์ครับ ส่วนมากซื้อมากับเครื่องนะครับ ส่วนมากส่วนมากจะห้าบาร์หกบาร์ จะไม่แรง ฝั่งออกครับฝั่งออกต้องหมุนให้ตึงๆนะครับฝั่งออก ฝั่งน้ำออกฝั่งแรงดัน ส่วนฝั่งขาเข้า ขาเข้าก็หมุนตึงๆมือพอ เสียงเด็กครับเสียงเด็กเล่นกัน กุญแจกุญแจบล็อกก็ได้ครับหมุนง่ายดีถ้ากุญแจบล็อกมีกุญแจกุญแจบล็อกเบอร์หกครับเบอร์หกหมุน ครีมก็ได้ครับ บล็อกหายครับ กุญแจบล็อกมีอยู่ คนยืมไปยืมมาหาย หายหมดเลย นี่ครับข้างนี้ก็พอแล้วแค่นี้ สำคัญฝั่งออกครับฝั่งออก ฝั่งขาออก ฝั่งไม่ตึงให้แน่น หมุนเสร็จแล้ว ต่อสายก็ลองได้ครับต่อสาย เก็บสายครับเก็บสาย ทีนี้ เก็บสาย ฝั่งนี้ สายมาไว้ฝั่งนี้ แดงกับแดงเหมือนเดิมครับแดงกับแดง ต่อสายเหมือนเดิม ต่อสายทดลองก่อน กับแดงกับแดง ดำกับเขียวน้ำเงินนี่ นี่ก็เสร็จครับ ต่อแบตก็ใช้ได้ครับเข้าแบต ต่อสายแบตก็ทำงาน เนี่ยครับแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วไปหาอะไรมาพันก่อน มีท่อหดก็ง่ายดีครับท่อหดเดี๋ยวท่อหดมาใส่ ล็อกขาให้เรียบร้อยก่อนนะครับขา มัดล็อกขาสองตัว อันนี้ก็ใส่ท่อหด ท่อหดก็มีหลายรุ่นหลายขนาด เอาขนาดพอดีพอดี ตัดก่อน ขนาดพอดีพอดีใส่เข้าไปเลย ไร ครับผมก็ต่อเรียบร้อยใส่ท่อหดเรียบร้อยเดี๋ยวจะใส่แบตลองก่อนเดี๋ยวจะไปลองน้ำค่อยมาประกอบตรงนี้ เดี๋ยวลองให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวลองให้ดูก่อนลองน้ำแรงไหม เดี๋ยวทดลอง ทดลองก่อน ทดลอง test test ก่อนฟังเสียง อ่าทำงานครับทำงานเดี๋ยวไปใส่น้ำก่อน เราจะไปตั้งใส่น้ำตรงนู้น ตั้งใส่น้ำ จะลองให้ดู ฉีดให้ดู ไปตั้งก่อน ครับก็ต่อแบตไปแล้วยังไม่ประกอบก้นนะครับเดี๋ยวจะลองให้ดูก่อน ตักน้ำใส่ สามสี่ขันแล้ว จะมาทดสอบ ทดสอบความแรงความแรงกันทีนี้ ทดสอบความแรงฟังเสียงก่อน ฟังเสียง อ่าตัดแล้วครับตัดแล้วนะครับนี่ ตัดไปแล้ว ใช้ได้ เดี๋ยวจะลองฉีดให้ดู ตัดครับตัดสวิตช์ตัดมีในตัว สวิตช์ตัดในตัว หัวตัน รู้สึกว่าหัวจะตัน จะตันเศษ ขยะ จากน้ำ เดี๋ยวแย่หัวก่อน อ่าเดี๋ยวจะจะให้ดู นี่ลมลมพัดมาทางนี้นะครับลมพัดทางนี้ลองไปทางนี้ดู กี่เมตร ครับสิบเมตร อ่า ถึงถังถังแก๊สเลยนะครับ โน่น ถังแก๊สตรงโน้นตรงประตูครับตรงประตู ถึงประตูเลย สิบเมตร อ่าตัดครับตัด ก็ไกลอยู่ครับ เดี๋ยวเป็นละอองให้ดู ปรับละออง เป็นละอองเป็นฝุ่น อ่ายังไม่เป็น เข้าอีก อ่านี่ครับ เป็นฝุ่น เป็นฝอยครับเป็นฝอย เป็นฝอย เป็นละอองเลยครับเนี่ย ละเอียด อ่า ละเอียดปลิวไปกับไอ้มันกับหมอกเลยครับเนี่ยสเปรย์หมอกเลยครับปลิวไปกับลมเลย นี่ครับ ก็แรงใช้ได้ครับใช้ได้ อาจจะไม่สิบบาร์แท้ ก็ว่าแรงกว่าเจ็ดบาร์อยู่ ก็แรงแรงขึ้นกว่าเจ็ดบาร์อยู่อันเดิมเจ็ดบาร์หกบาร์ นี่ก็แรงกว่าครับไปตามลมเลยครับเป็นหมอกเลยปลิวไปตามลมเลย ปลิวมาทางนี้เลย ตัดครับมีสวิตช์ตัดต่ออัตโนมัติ นะครับ ผมถามทางร้านก่อนนะทางร้านว่าไม่มี ทางร้าน ทำไมว่าไม่มี ผมถามว่ามีสวิตช์ตัดต่อในตัวไหมมี pressure switch ไหมของร้านบอกว่าไม่มี แอดมินบอกว่าไม่มี ปกติก็ฉีดเป็นฝอยขนาดนี้ ประมาณห้าเมตร นี่ก็เป็นฝอยครับนี่ก็เป็นฝอย นี่ก็ฝอยอยู่นะครับเป็นฝอยอยู่ อีก ที่ฉีดกันก็ประมาณนี้นี่ครับประมาณนี้ เป็นฝอยครับเป็นฝอย เดี๋ยวจะไปทดลองครับทดลองฉีดคอกวัวฉีดฉีดไอ้ฆ่าแมลงวันฆ่าเห็บ น้ำส้มคนไม้ก็ผสมโพลีเทคสองอย่างสองสองอย่างครับได้ผลครับแมลงตาย แมลงวันตายไม่มาใกล้ฉีดโดนสัตว์ โดนคนได้ไม่เป็นอะไรครับ สัตว์มีกระดูกไม่เป็นอะไรผมฉีดไก่ที่มีไรเต็มตัวครับผมฉีดเข้ารังเลยไก่ไม่เป็นอะไรครับแต่ไรพวกเห็บพวกไรตาย เดี๋ยวจะไปฉีดทดลองเครื่อง ก่อนส่งลูกค้า ครับเปียกครับ เดี๋ยวฉีดลงพื้นให้ดู
จับไงดี เดี๋ยวมันบอกว่ามันปอดจับ
เสียงปั๊มทำงานปกติแล้วครับทีนี้ จะไม่ดัง นี่คือเสียงปกติ เสียงปั๊ม ปั๊มไม่ตันครับตัวนี้มันตันอยู่ หัวตันอยู่ยังไม่ได้แย่ เนี่ยครับถ้าหัวไม่ตันช่วงจังหวะไม่ตัน ปั๊มจะนิ่งครับไม่ตัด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 ครับ นี่ครับเสียงปั๊มปั๊มนิ่งนะครับ ตอนนี้ นี่ครับ เสียงไม่ไม่ไม่สะดุดครับตอนแรกปั๊มสะดุดตึ๊ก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 ปั๊มปั๊มมันตันครับรูมันตันจะใจแรงจะตัดบ้างไม่ตัดบ้าง อันนี้ก็ปกติแล้วครับ ปั๊มนิ่งเสียงปกติคือเสียงปกติของปั๊มนะครับเมื่อกี้ไม่ไม่ปกติก็ดังตัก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 ปั๊มไม่ปกติครับ เนี่ยครับตอนมันจะตัดดังตักตัก จะสะดุดเสียงสะดุด เดี๋ยวลองลอง นะครับ เสียงปั๊มสะดุดเนี่ยนี่เลือกละ ถ้าปั๊มไม่สะดุดก็จะออกแรงครับ ออกเต็ม น้ำหมดครับน้ำหมด นี่น้ำหมดละ นี่ครับเสียงน้ำหมด ปั๊มก็จะเบา ปั๊มไม่ตัดนะครับถ้าน้ำหมดไม่มีแรงดันในปั๊ม ปั๊มจะทำงานตลอด ปั๊มจะไม่ตัด ถ้าเราเติมน้ำเข้าไปมันก็จะตัดครับเหมือนกับที่ผมลงไว้ครับสวิตช์สวิตช์เสียปั๊มสวิตช์เสียแก้ขัดนะครับต่อตรงเลย แต่อย่าให้น้ำขาดอย่าให้น้ำขาด ถ้าน้ำขาดมันก็จะทำงานตลอดครับ เราต้องถอดแบตออกก็หยุดหรือไม่ก็เติมน้ำเข้าไป มันก็ตัดของมันเองครับ นะครับนี่ไม่ตัดนะครับ เติมน้ำเข้าไปแล้วก็ตัดของมันเอง เราปิดเครื่องก่อน แล้วก็ประกอบให้ลูกค้า ไปทดลองฉีดคอกวัวก่อน ฉีดคอกวัวให้ดู เอฟ ซี บอก เอฟ ซี ไว้ จะฉีดคอกวัวให้ดูก็ฝากไว้ด้วยครับฝาก ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเป็นกำลังใจให้ด้วยจ๊ะเอ๋มือหนึ่งครับผม